ได้ยินข่าวว่าเขาห่างหายจากวงการฟิตเนสไปนานก็ต้องมารื้อฟื้นกันหน่อย แต่คิดว่าความรู้เก่าๆน่าจะยังพอมีอยู่ เริ่มมีพุง ไม่ใช่อันนี้นะฮะ ดูอุปกรณ์ของเราก่อน
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่
อุปกรณ์
พวกเราก็ก่อนที่เราจะขึ้นเล่นเนี่ยเราต้อง เล่นกันอย่างหนักหน่วง สัก5เซตก่อนขึ้นเวทีครับผม
นี่จานดิสเบรก
สังเกตความสั่นของแขนนะครับผม นี่ก็จะช่วย save กันเป็นประจำนะครับ
นี่มันสายเข้าเลยนะ
พอดีกว่าครับ
ยกทีหนึ่งนี่แม่โทรตามเลยนะสายเข้า
ก็ อุปกรณ์พวกนี้นะครับก็ถูกออกแบบมาให้กับพวกชาวร็อกอย่างพวกเรานะครับ ที่จะสามารถออกกำลังกายให้มีประโยชน์ดีกว่าการไปสำมะเลเทเมาต่างๆนะครับผม สังเกตจากคุณอั๋นนะครับ จะสาธิตอุปกรณ์นี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
จากญี่ปุ่นโดยตรงเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรครับผม
นี่คือ Vader Pro 5500สำหรับ คนที่เริ่มเล่นใหม่ๆเราจะต้องเริ่มจาก ขั้นที่หนึ่งถือเป็นขั้นที่ง่ายที่สุดนี่มันจะเริ่มนับจากขั้นแรกนี่สำหรับคนที่หัดเล่นใหม่ๆนะ คุณตูน น่าจะเหมาะสม
มันจะ ผมอยู่บ้านนี่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วครับผม เครื่องมือนี้ มันง่ายมากเลยครับผม <laughs> ง่ายจริง
เดี๋ยวสายเข้าทันทีเลยครับ
ผมว่า คุณต้องใส่จากตัวบนหรือเปล่าครับผม
ที่คุณทำเมื่อกี้ก็ถูกแล้วดิเขาแค่ดันเข้า
ทำไมดันไม่ไป
นั่นแหละเขาทำแค่นั้น
1 2 3 4
จริงๆแล้วการสั่นของกล้ามเนื้อมันจะช่วยให้กระชับให้กล้ามเนื้อเข้าที่เข้าทางได้ดียิ่งขึ้น เราไม่จำเป็นต้องยกมันขึ้นมาบางทีวิธีนั้นอาจจะผิด
ครับ
เอาละ เราจะลัดมาขั้นตอนสุดท้ายเลย นี่สำหรับมือโปร คุณชายน่าจะเหมาะสม ทั้งดนตรีและกีฬาเนี่ยชาวร็อกอย่างเราเนี่ยไม่พลาด นี่ผิดวิธีโอ้โหเนี่ย ขั้นเทพ เทพโพงามเลยนะ ก้อนละ2 ตันเขายก สุดยอดเลย
มันดีจริงๆครับ
เชื่อเขา แล้วคนต่อไปก็คือ
ดูก่อน
เขา ดูไม่มีความเป็นชายเต็มตัวเลยนะ
มือมิกไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องเล่นกีฬา
เดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาจะต้องบึกบึนกว่านี้